เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไอ้รอยขุ่นๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ตกน้ำเมื่อกี้นะครับปลาหล่น นี่ครับตกน้ำมันยังไม่หนีนะครับนู่น ตัวโตๆขึ้นนู่นครับ แล้วก็ฝั่งนู้น ตุ๊บ ตุ๊บนี่ไง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวสวยนะครับ เดี๋ยวตัว ขอกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJP เนาะห่างหายหน้ากันไปนาน ช่วงนี้คือ ผมกับน้าต่อภารกิจเยอะนะครับ ทำงานกันด้วยนี่ วันนี้พามาดูหมายปลาปลานะครับนั่งอยู่งี้เลย ใกล้ๆเลย ปลาที่นี่เป็นปลาซิงนะครับปล่อยใหม่ มืออาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ได้จับกล้องนาน นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไอ้รอยขุ่นๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ตกน้ำเมื่อกี้นะครับปลาหล่น นี่ครับตกน้ำมันยังไม่หนีเลยครับนู่น ตัวโตๆขึ้นนู่นครับ แล้วก็ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราอ่อยเข้ามาใหม่ได้นะใช้มันหมูนะ ใช้มันหมู มาดูตะขอผมกระทุ่น วันนี้ผมใช้คันเบ็ดคัน 2.7 นะครับ คันหลิว 27 เพราะว่าปลามันไม่กลัวนะครับปลาใหม่ ทุ่นผมใช้ทุ่นกุ้งเนาะ นี่ทุ่นกุ้งเลย ลูกหมุน เบอร์ใหญ่นะครับให้ลงไว แต่ส่วนมากกินระดับนี้เลยนะครับไม่ถึงฝ่ามือเลย นี่นะครับ ตะขอเบอร์2นะครับ มัดเผื่อไว้แล้ว ส่วนปลาที่ได้ตอนนี้เท่านี้นะ มาดู เหยื่อผมใช้หมูบดนะครับหมักเองนะ วิธีการหมักคือ เดี๋ยวต้องอธิบายตั้งแต่ตัวนี้ก่อน อันนี้คือหมูสามชั้นนะครับผมเอาไปรวนน้ำมันเนาะ ให้พอสุกนะครับ นี่ เก็บน้ำมันมันมาด้วยนะครับ เอาน้ำมันมาเท ล่อเดี๋ยวมันก็เข้ามานะครับ ปลาจะเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเข้ามาไง หนึ่งชิ้น ปึ๊บ ปลาเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ตอมมาเลย มันมีกลิ่นมันของมันนะครับ ตัวใหญ่ๆก็มาเราเลือกตกเอานะครับแต่ปลานิลค่อนข้างเยอะนะครับเอเลี่ยนนะครับ มา ส่วนตอนนี้นะครับเราใช้การหมัก คือผมหมักโดยใช้น้ำมันจากหมูรวนนะครับ รวนเอาน้ำมันมาหมักตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ ใส่รสดีนะครับ รสดีใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือเพื่ออะไรใส่เกลือเพื่อให้มันนุ่มขึ้นนะครับ ไม่ค่อยให้ติดนะครับ แล้วเราก็ฉีกฉีกฉีกเอานะครับ ไปดูตกเลยเป็นไง อ้าวเพื่อนๆอาจจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ นี่ครับตะขอผมใช้แค่นี้นะ ปลายเกสรจะโผล่ไปหน่อยเดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึงใช้มือเดียวครับจะตกให้เพื่อนๆดูเนาะ อาจจะนานนิดนึงใจเย็นๆนะครับนี่นะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะใช้วิธีการปึ๊บ ปลานิลนะครับปลานิลมันเยอะ ผมใช้วิธีการลากล่อนะครับ นี่ค่อยๆลาก ให้ตัวปลาเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตัวเล็ก ล่อตัวโตนะครับ ตัวที่มันโตหน่อยนะครับ ปลานิลนะครับไม่ทันปลานิล ขอด้านนี้นะ นู่นนะครับ ปลานิลแย่งนะครับ ใช้วิธีการลากนะครับ ตามแล้วครับตามแล้ว ตามเหยื่อตุ๊บ ดุดดุดตุ๊บ ไม่เข้าปากนะครับ กินแล้วนะครับ แย่งกันกินนะครับ ตุ๊บ ตัวไหนจะอมนะครับ ไม่ได้นะ ดูกันใหม่นะครับ ไม่ทันปลานิลนะปลานิลวิ่งมาเลยนะครับ ปลานิลนี่เป็นตระกูลเอเลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ปลานิลเล็ก แย่งนะครับ ดูดตุ๊บ มันดูดไม่เข้านะปลานิลแย่ง สะบัดอยู่ ลมเต็มเลย ตุ๊บ <laughs> ตกน้ำครับตัวแรก กินอยู่ไหมครับ ตุ๊บ ตุ๊บ มันลากไม่เข้านะครับมันดูดไม่เข้าปากนะ ตัวเล็กๆไวมากนะครับเพื่อนๆลอยเห็นไหม ไม่ทันนะ ตุ๊บ ตุ๊บนี่ไง เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวสวยนะครับ หลุดไปตัวก็ได้ตัวหนึ่ง เยี่ยมครับ เต็มปากเลยนะดู ลืนเข้าไปเลยนะครับดูนะครับ ดูตุ๊บ อุ้ยไม่โดนครับเพื่อนๆ อมไปแล้วนะครับ ว่ายหนีเลย ตั้งลอยเลยนะครับ ให้ตัวโตสนใจนะครับตุ๊บนี่ ได้อีกตัวแล้วครับ สวยงาม มาดูตัวต่อไปนะครับ อุ๊บ ค่อยๆหยอดลงนะครับ หยอดปุ๊บปลานิลเข้ามากวนเลยครับ ขอยกหนีก่อน ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า ตัวเล็กนะครับตัวเล็กผมก็ไม่ค่อยสนใจนะโอ้โห มันกินไม่ระแวงเนาะปลาตัวเล็กอะครับนี่ครับ ลงไปแล้วครับ หลุดไปแล้ว ดูตัวต่อไป ผมเล็งตัวนี้นะครับตัวโตนะ ไม่กิน เต็มปากแล้วแน่เลยเต็มคาราเบล ตัวโตมาข้างหลัง ตัวโตไม่ทัน รอนะครับลากรอเลย ไอตัวเล็กมา ไม่อยากได้นะเพื่อนๆ ลากรอนะครับ การรอเต็มคาราเบลตุ๊บ ตุ๊บ เต็มคาราเบล นี่นะครับโอ้หลุดอีกละ เก็บปลาก่อนนะ ตัวนี้ครับ ต่อไปลองใช้สามชั้นนะครับใช้สามชั้นรวน อาการเป็นไง มือเดียวเหมือนเดิมนะครับ ปลาเริ่มห่างตัวแล้วนะ หันมาเลยนะครับมันมีความมัน ผมค่อยๆลากนะ ดูดตุ๊บ ตุ๊บ จมลงไป ทุ่นจมนะครับแต่มันไม่เข้าปากนะเพื่อนๆผมเห็นอยู่ ปลานิลนะครับ นี่นะครับ เต็มคาราเบลโอ้ยหลุดพอดี ขอจับก่อนนะครับ นี่ ไซส์เล็กๆนะครับ ไอตัว โอ้โห ทิ้งคันเบ็ดไปแล้ว <laughs> สำหรับผลงานคร่าวๆวันนี้นะครับ กับหมายนี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำกันอีกทีนะครับเพื่อนๆ ผลงานที่ได้ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูตัวปลานะ ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณ 10 กว่าตัว กับสภาพหมายอย่างนี้นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BJP รัวนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย